TalkBack เวอร์ชัน 15.0 นะครับ ตอนนี้ออกเป็นตัว beta เพื่อนๆมีการแบ่งปันกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผมก็ได้ข้อมูลมาจาก คุณสุรพงษ์และก็คุณวัชรินทร์นะครับ ในกลุ่มเรียนรู้เรื่อง IT ทางไลน์ก็เลยลองได้ ดาวน์โหลดตัวทดสอบหรือตัว beta เนี่ยมาลองติดตั้งและใช้งานกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ยังเป็นตัวทดสอบหรือตัวทดลองกันอยู่นะครับ ซึ่งความสามารถใหม่ของ Google TalkBack เวอร์ชัน 15.0 ก็เป็นชุดการเข้าถึงพิเศษของ Android นะครับ หรือ Accessibility Suite ตอนนี้ณปัจจุบันจริงๆ เรายังใช้เวอร์ชัน 14.x อยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวทดสอบเนาะ สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ที่จะให้คนตาบอดสามารถเข้าถึงและใช้งานได้มากขึ้นสำหรับตัว Google TalkBack เวอร์ชัน 15.0 นี้นะครับ ทีเด็ดที่สุดเลยก็คือนำความสามารถของ Gemini นะครับ เป็น AI มาผนวกเข้ากับ Google TalkBack ซึ่ง สมมุติว่าอย่างเช่นผมอยู่ที่โฟกัสอยู่ที่ไหนก็ตามอย่างเช่นไอคอนตัวไหนดี
หน้าแรก โทรศัพท์
โทรศัพท์อย่างเงี้ยไอคอนโทรศัพท์นะครับ ผมอยากให้เขาอธิบาย ไอคอนตัวนี้อธิบายในส่วนของรูปภาพที่โฟกัสอยู่อธิบายในส่วนของหน้าจอที่อยู่ เราก็เปิดเมนู TalkBack เราต้องอยู่ที่นั่นนะครับผมเปิดเมนู TalkBack ปุ๊บ เปิดสิครับเปิด มา
เมนู TalkBack
แล้วเราก็ปัดขวามา
อธิบายรูปภาพ
เนี่ยก็จะมีเมนูอธิบายรูปภาพอยู่ในเมนูต่างๆแล้วเนี่ย
อ่านจากรายการที่โฟกัส
ครับ
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
ก็จะอยู่ในเมนูต่างๆที่อยู่ในเมนู TalkBack ที่เราอาจจะเคยเจอเมนูนี้ตั้งแต่ TalkBack เวอร์ชันก่อนแต่เวอร์ชันนี้เขาผนวกความสามารถของ
อ่านจากอธิบายรูปภาพ
Google Gemini มานะครับ เป็น AI ทำให้สามารถอธิบายออกมาได้เป็นแบบนี้เลยนะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะตึ้ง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 
ตรวจพบรูปภาพ
เขาก็จะบอกตรวจพบรูปภาพ
ปิดปุ่ม รูปภาพนี้แสดงโทรศัพท์โดยมีพื้นหลังสีขาว และโทรศัพท์สีน้ำเงิน
ต้องขออภัยนะพอดีมีการบันทึกหน้าจอทำให้จริงๆเขาจะอ่านออกมาให้อัตโนมัติประโยคนี้เลยครับผมเนี่ย
ปิดปุ่ม รูปภาพนี้แสดงโทรศัพท์โดยมีพื้นหลังสีขาว และโทรศัพท์สีน้ำเงิน
นี่ก็เป็นโลโก้เหมือนพื้นหลังสีขาวรูปโทรศัพท์สีน้ำเงินเป็นโลโก้ของไอคอนแอปพลิเคชันโทรศัพท์ของผมนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปัดอ่านซ้ำโดยการปัดขวา
ปิดปุ่ม
ก็จะมีปุ่มปิดถ้าเราไม่ต้องการอ่านซ้ำแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งแต่ถ้าคุณต้องการอ่านซ้ำก็1นิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
รูปภาพนี้แสดงโทรศัพท์โดยมีพื้นหลังสีขาว และโทรศัพท์สีน้ำเงิน
ถ้าเราอ่านจบแล้วมี2วิธีการคือ1ปัดขวามาที่ปุ่ม
ปิดปุ่ม
ปิดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งหรือกดปุ่มกลับครับ เราใช้ความสามารถของ TalkBack ก็ได้นะครับ1นิ้วลงแล้วเลี้ยวซ้ายหรือแตะที่ปุ่มกลับ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ เราต้อง 1 นิ้วอ่ะ ง่ายๆสุดดีกว่าเนาะ
รูปภาพปิดปุ่ม
ปัดขวามา 1 ครั้งที่ปุ่มปิดแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้ง บางคนบอกว่า 1 นิ้วลงเลี้ยวซ้ายไม่ถนัดเลย ก็ปัดขวาทีหนึ่งที่ปุ่มปิดแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
Pixel Launcher
อ่ะก็จะกลับมาหน้าหลักนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปใช้ในส่วนของการถ่ายรูปดูนะ
อูหน้าแรก การตั้งค่า
กล้องถ่ายรูปนะครับ
กล้องถ่ายรูป หน้าจอหลัก1จาก4 เปลี่ยนเป็นโหมดกล้อง
ผมเข้ากล้องถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูปศูนย์ใบหน้าปิดการแชร์ผ่านโซเชียล
แล้วก็ ตอนนี้ ผม
1ใบหน้าซ้ายความกว้าง 40%ของหน้าจอ
1 ใบหน้ากด แชะ
1 ใบหน้ากึ่งกลาง
ถ่ายแล้ว
ความกว้าง 30%ของหน้าจอถ่ายภาพและ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับอันนี้ ถ่ายรูปผมเองนะครับ แล้วผมก็
สลับเป็นโหมดภาพบุก
ไปที่
เปลี่ยนเป็น แกลเลอรี่รูปภาพ
แกลเลอรี่รูปภาพนะครับ ผมมาที่
ฟาทัส
ก็คือเดี๋ยวเราก็ถ้าเราได้รับรูป จากใน LINE หรือเราได้รับรูปจาก Messenger หรือเราถ่ายรูปเองแบบเนี้ยเราก็ไปโฟกัสอยู่ที่เมนูตัวรูปภาพเนี่ย
ภาพที่ถ่ายเมื่อ 5 กรัมไก่ยอยาจุด202 43:40 นาทีปุ่ม
ครับเราก็มาโฟกัสเอา cursor หรือ ตัวกรอบนะครับมาโฟกัสที่ตำแหน่งของรูปภาพ อย่างเช่นถ้าในไลน์เราก็ปัดไปเจอรูปภาพนั้น พอเจอรูปภาพอาจจะ1นิ้วแตะ2ครั้งให้ใหญ่หรือว่าลองอยู่ที่รูปภาพไลน์ก็ได้นะแต่ผมขอสาธิตอย่างนี้ ซึ่งเราก็เหมือนเดิมครับเปิดเมนู TalkBack ปุ๊บ
เมนู TalkBack
แล้วผมก็ปัดขวามาทีหนึ่ง
อธิบายรูปภาพ
คุณก็หาเมนูนี้ครับอธิบายรูปภาพแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ เขาก็จะประมวลผลให้เรานะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับ
ตรวจพบรูปภาพ
นะครับจริงๆเขาต้องอ่านให้อัตโนมัติแต่พอผมใช้การบันทึกหน้าจอเขาเลยไม่อ่านให้ผมนะครับเนี่ยเขาจะอ่านแบบเนี้ย
ปิดปุ่ม This is a picture of a man with a white shirt and a black necklace. He has a big one short dark hair. One is smiling with his eyes closed. The background is a solid green. The man look happy when relax.
เนี่ยรอบเนี้ยไม่ยอมแปลเป็นภาษาไทยให้ผมนะครับตอนนี้ผมต้องบอกว่าทุกครั้งที่ผมทำสื่อมันจะเกิดอาการแบบนี้ก่อนที่จะเข้าเนี่ยลองทดสอบยังไงเขาก็แปลเป็นภาษาไทยให้ผมนะ
ปิดปุ่ม
โอเคปิดไปก่อนแล้วกัน
ฟาทัส
เนี่ย โอเคเนี่ยเอาใหม่
ภาพที่ถ่ายเมื่อ
รูปภาพ
5 กรัมไก่ยอยาจุด202 43:40
เราสามารถนะครับไปตั้งค่าทางเขาเรียกว่าการใช้ท่าทางสัมผัสเนี่ยอื่นๆมาเราไม่ต้องเข้าเมนู TalkBack ปัดไปหาคำอธิบายภาพแล้วก็เคาะใช่ไหมครับผม ให้อธิบายภาพคือ อย่างผมไปตั้ง4นิ้วแต่3ครั้งซึ่งมันยังไม่มีหรือคุณจะไปเอาคำสั่งที่มีแล้วไปใช้แทนอย่างเช่น1นิ้วขึ้นเลี้ยวขวาบางคนหรือ1นิ้วลงเลี้ยวขวาซึ่งมันซ้ำซ้อนกันเนี่ยเอามาใช้1อันเป็นอธิบายภาพก็ได้อย่างเช่นผมตั้งผมอยู่ตรงนี้ปุ๊บผมไม่ต้องเปิดเมนู TalkBack ผมใช้4นิ้วแตะ3ครั้งตึกตึกตึก นี่ครับเขาก็จะมาเลย
ตรวจพบรูปภาพ
นี่ครับ
ปิดปุ่ม A man is wearing a white shirt one is smiling with his eyes closed.
นี่ครับ
ปิดปุ่ม
โอเคขออนุญาตออกก่อนนะครับคื
ฟาทัส
อ
Pixel Launcher หน้าจอหลัก1จาก
บางจุดบางที่เขาอาจจะยัง มีการอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ซึ่งอาจจะเจอบางส่วนนะครับ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ากับบาง ตัว TTS บาง TTS ก็จะไม่ยอมอ่านเป็นภาษาไทยนะครับ ผมลองกับเสียงของ Vocalizer ลองกับ Google อ่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองสมมุติเป็นตรง
วัดมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายทั่วไป
เนี่ยพายุตรงนี้แล้วกัน
27 องศา
ตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนกับตัว widget ของสภาพอากาศนะครับ แล้วผมก็จะใช้ ท่าทางสัมผัสที่ผมตั้งไว้ให้อธิบายภาพ ตึกตึกตึก ดูสิครับว่าเป็นไง
ตรวจพบรูปภาพปิด
นี่ครับตัว
ภาพแสดงสภาพอากาศที่มีสัญลักษณ์ของฝนฟ้าคะนองพร้อมกับอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส และข้อความที่บอกว่าเวลา 5 โมงเย็น
เนี่ยครับ คือ เท่าที่ทดสอบนะครับ ก็ถือว่าหลาย ๆ ที่หลาย ๆ จุดนะครับทำให้เราสามารถที่จะ ให้เขาอธิบายออกมาเป็นภาษาไทย แล้วก็ในข้อความนั้นได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรา
ปิดปุ่ม
ปัดขวามาปิด
Pixel Launcher
มาเรียนรู้กันดีกว่า แต่ว่าบางจุดเราก็พบว่ายังมีการแบบว่า อธิบายออกมาเป็นภาษาอังกฤษบ้างอย่างที่เจอนะครับผมแต่ว่าตอนที่ ไม่ได้ ไม่คือเข้าไปที่แอป LINE หรืออะไรเนี่ย เจอรูปภาพเขาอธิบายเป็นภาษาไทยมาเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพบว่าเขาอธิบายเป็นไทยแล้ว ก็นิดๆหน่อยๆ ที่บางครั้ง จงต้องมาเป็นตอนทำสื่อทุกทีเลย แต่ว่าเนี่ยให้เห็นเลยว่านี่คือการทำสื่อแบบ เขาเรียกว่าเจอในสถานการณ์จริง แล้วถ้าเพื่อนๆเจอก็ไม่ต้องสงสัยเป็นเหมือนกันครับผม ดังนั้นแต่ตอนนี้เป็นตัวทดสอบในอนาคตเขาคงจะทำให้มันสมบูรณ์กว่านี้ เพราะว่า TalkBack ตอนนี้ผูกกับ Gemini AI สุดเก่งของทาง Google แล้วนะครับ เรามา เรียนรู้กันดีกว่าว่า TalkBack เวอร์ชัน15 ที่เราจะได้ใช้กันอีกไม่นานเนี่ยเพราะว่าถ้าตัวเต็มออกมาคุณจะได้ใช้กันนะครับ ผมมาลองก่อนสำหรับตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ลองก่อนกับเครื่องที่ไม่ใช่ของ Samsung นะครับ เครื่องหลาย ๆ เครื่องถ้ามีการแบ่งปันไปก็สามารถลองติดตั้งได้ แต่ว่ามันยังเป็นตัวทดลองนะครับ อาจจะมีบั๊กหรือเปล่าอันนี้ตอนนี้เท่าที่ใช้มายังไม่เจอนะอ่ะผมจะไปที่การตั้งค่า TalkBack นิดนึงนะครับ
เมนู TalkBack การทำงานของระบบ
ปึ๊บ
การตั้งค่า TalkBack
ไปที่การตั้งค่า TalkBack นะครับ
การตั้งค่า TalkBack
เดี๋ยวเราจะขออนุญาต
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack 1จาก 21 อยู่ในรายการ .21 รายการ
ฟีเจอร์ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างดีคือเราสามารถ เขาจะแจ้งฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack เวอร์ชันใหม่เลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และอ่านและฟังไปพร้อมกันครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack ปุ๊บ
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว
นะครับ ยินดีต้อนรับนะ
หน้า 1 จาก 5 คุณจะได้รับการอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งต่อไปนี้
ผมจะปัดให้เพื่อนๆฟังนะครับ
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด ทีมสนับสนุนคนพิการของ Google
อันนี้ก็อีกหนึ่งอัน
ตัวเลือกการพูดรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์ คำสั่งใหม่สำหรับจอแสดงผลอักษรเบรล
โอ้ถ้าคนที่มีเครื่องอักษรเบลนะผมไม่มีอันนี้
ท่าทางสัมผัสใหม่สำหรับแป้นพิมพ์อักษรเบรล
โอ้อักษรเบลซะเยอะนิดนึง
คุณจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ในอีกไม่กี่หน้าจอ ถัดไปปุ่ม
ถัดไปเลยนะครับไปดูรายละเอียดกันดีกว่าเคาะปั๊บ
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด
คำอธิบายรูปภาพโดย
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด หน้า2จาก5คุณสามารถได้ฟังคำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดซึ่งทำงานโดยระบบ Generative AI ได้แล้ว หากต้องการเปิดฟีเจอร์ให้หยุดที่ รูปภาพคุณสามารถได้ฟังคำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดซึ่งทำงานโดยระบบ
ขออนุญาตนะครับ
Generative AI ได้แล้ว หากต้องการเปิดฟีเจอร์นี้ให้หยุดที่รูปภาพด้านล่าง เปิดเมนู TalkBack แล้วเลือกอธิบายรูปภาพ
เหมือนอันนี้ก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับเราก็เปิดเมนู Talk 3 นิ้วแตะ1ครั้งหรือ1นิ้วลงเลี้ยวขวาเพื่อเปิดเมนู Talkback นะครับแล้วก็ปัดไปที่อธิบายรูปภาพแล้วก็เคาะเวลาที่เราต้องการดูรูปหรือเราหยุดที่ตรงไหนแล้วอยากให้เขาอธิบายภาพออกมาให้เราฟังนะครับนี่คือวิธีการใช้งานโดยการใช้ ตัว AI นะครับอย่าง Gemini มาช่วยแล้วกันนะครับผมข้อความประมาณนี้
รูปภาพตัวอย่าง เปิดเมนู TalkBack และเลือกอธิบายรูปภาพเพื่อฟังคำอธิบายโดยละเอียดรูปภาพ
เนี่ย คุณอยากลองเขาก็บอกตรงนี้คือรูปภาพตัวอย่างนะครับเราก็ใช้3นิ้วแตะ1ครั้งก็ได้ปุ๊บ
เมนู TalkBack
แล้วก็ปัดขวามา
แสดงรายการ อ่านจากรายการที่โฟอธิบายรูปภาพ
ปัดมาจนเจออธิบายรูปภาพแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บเขาก็จะตึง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 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ จะมีการแปลออกมาให้เรา
ตรวจพบรูปภาพปิดปุ่ม
นี่ครับ
The image shows white table with a laptop, the plant, the vase, the cup, the pencil holder. The laptop is open one has a blank screen. The plant is in the part one is to the left of the laptop. The vase is to the right.
อ่ะ
ปิดปุ่ม
คื
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด
อต้องบอกเลยว่า เวลาที่ทำสื่อ จะแปลไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะ บอกเลยนะครับว่าใช้การบันทึกหน้าจอหรือเปล่าแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่ายังตอนนี้ยังเป็นตัวทดสอบบางครั้งเขาก็แปลยังไม่แปลภาษาไทยให้เราบางครั้งเขาก็แปลดังนั้นนะครับ การใช้งานตามปกติเนี่ยผมพบว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยแปลไทยหมดเลยแต่ว่าพอตอนนี้ผมเปิดบันทึกหน้าจอไปด้วยเขาก็บางทีก็แปลให้ไม่แปลให้อาจจะยังอยู่ในตัวทดสอบนะครับแหมหน้าแตกเพลงแต่ว่าเอาเป็นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทางที่ดีแล้วกันปัดขวามา
คุณเปลี่ยนการตั้งค่านี้ได้ตลอดเวลาในหมายเหตุ ระบบอาจยังไม่รองรับบางภาษา
รองรับแล้วแต่ว่าเหมือนกับว่ามันบางทีก็ยังไม่ยอมแปลไทยให้เราอะเนาะ
ดูข้อมูลเพิ่มเติม ถัดไปปุ่ม
เราก็กดถัดไปครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
ทีมสนับสนุนคนพิการของ Google
นี่ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งคือทีมสนับสนุนแต่ผมเองก็ยังเห็นเมนูแล้วแหละเดี๋ยวบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
ทีมสนับสนุนคนพิการของ Google
อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Google TalkBack
หน้า 3 จาก 5 ทีมสนับสนุนคนพิการของ Google พร้อมให้ความช่วยเหลือด้วยฟีเจอร์การช่วยเหลือพิเศษ และเทคโนโลยีอำนวยความสะดวก ซึ่งรวมถึง TalkBack หากต้องการตรวจสอบวิธีติดต่อที่มี หรือรายงานปัญหา ให้ไปที่การตั้งค่า TalkBack ติดต่อทีมสนับสนุนคนพิการของ Google
เขาก็จะบอกว่ามาที่ตัว TalkBack นี่แหละครับ แล้วก็เข้าไปหาทีมผู้สนับสนุนนะครับผม
ดูข้อมูลเพิ่มเติมถัดไปปุ่ม
ถัดไปหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ตัวเลือกการพูดรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์ ตัวเลือกการพูดหน้า4จาก5ตอนนี้คุณควบคุมได้ว่าจะให้ TalkBack พูดเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์ทั้งหมดส่วนใหญ่หรือบางส่วนได้หากต้องการเลือกระดับรายละเอียดที่คุณต้องการให้ไปที่การตั้งค่า TalkBack การพูดรายละเอียดพูดเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์เคล็ดลับคุณยังใช้การควบคุมการอ่านเพื่อเปลี่ยนวิธีที่ TalkBack พูดเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์อย่างรวดเร็วในขณะที่ไปยังส่วนต่างๆได้ด้วยหากต้องการตั้งค่าให้ไปที่ปรับแต่งเมนูปรับแต่งการควบคุมการอ่าน
อ๋อโอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างสำหรับการที่ทำให้ปรับแต่งตัวข้อมูล punctuation น่ะพวกสัญลักษณ์ต่างๆได้ง่ายและสะดวกขึ้นนะครับผมแบ่งส่วนว่ามีอะไรส่วนใหญ่บางส่วนทั้งหมดเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดูข้อมูลเพิ่มเติมถัดไปปุ่ม
ถัดไปปุ๊บ
คำสั่งและท่าทางสัมผัสใหม่สำหรับอักษรเบรล
อันนี้ผมเองอาจจะขออนุญาตข้ามเร็วหน่อยเนาะเพราะเขาจะมีท่าทางใหม่ๆเนี่ยเพียบเพียบเลย
คำสั่งหน้า5จาก 5คุณสามารถใช้คำสั่งและท่าทาง
เนี่ย
คำสั่งของจอแสดงผลอักษรเบรลส่วนหัวเลือกจากเคอร์เซอร์จนถึงจุดเริ่มต้นของกล่องข้อความกด Space และจุด1 2 3 7 8
เขาจะมีท่าทางการควบคุมด้วยแป้นพิมพ์อักษรเบรลหรือ Braille Display ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเนี่ย
เลือกจากเคอร์เซอร์จนถึงจุดสิ้นสุดของกล่องข้อความกด Space และจุด4 5 6 7 8
ครับ อันนี้ผมเองอาจจะไม่ค่อยได้มีความรู้แต่ว่าใครใช้ Braille Display อยู่ก็มาศึกษาการใช้แป้นพิมพ์ลัดใหม่ๆกันนะครับผม
ท่าทางสัมก่อนหน้าปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
เสร็จสิ้นปุ่มท่าทางสัม
โอเค
เลือกจากเคอร์เซอร์
เสร็จสิ้นเสร็
ก่อนหน้าปุ่ม
จสิ้น
เสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นนะครับเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ข้อมูลที่เขามี
การตั้งค่า TalkBack
โอเค นี่ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆใน TalkBack แล้วติด มีอะไรใหม่มั่งเนี่ย
เสียงการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความจุด3จาก21
ที่เขาบอกของใหม่นะครับพอเราอยู่ในการตั้งค่า TalkBack ตอนนี้เราอยู่ในการตั้งค่า TalkBack นะครับเมนูใหม่เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ด้านล่างๆนะครับผม
การปรับ คำอธิบาย เปิด TalkBack ที่
เนี่ยครับ
การตั้งค่าขั้นสูงจุด16เปิด TalkBack ที่ Play Store เวอร์ชัน TalkBack ปัจจุบัน 15.0 17 จาก 21
ตอนนี้นี่ก็เป็นยืนยันว่าเราเป็น TalkBack 15.0 แต่เป็นตัวทดสอบก่อนนะ
บทแนะนำและความช่วยเหลือส่วนหัวจุดบทแนะนำขอความช่วยเหลือและติดต่อทีมสนับสนุนคนพิการของ
เราก็ปัดขวามาเรื่อยๆ
Google รับความช่วยเหลือในการใช้ TalkBack หรือรายงานปัญหาจุด21จาก21
เขาก็จะมีเมนูนี้ครับติดต่อผู้สนับสนุนนะเป็นทีมสำหรับ support เรานะครับสามารถกดเข้าไปเขาก็จะเปิดเข้าสู่ปึ๊บ Google Chrome ตอนนี้ก็จะเปิด Google Chrome
Chrome 0% 0% แถบความคืบหน้าติดต่อทีมสนับสนุนผู้พิการของข้ามไปที่เนื้อหาหลักยุบแล้วเมนูหลักปุ่ม
เนี่ยครับ นะ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับบอกว่าตอนนี้เราสามารถโทรได้ไหมเราสามารถแชทผ่านช่องทางไหนได้บ้างเขาก็จะบอกว่าให้บริการตอนไหนถึงตอนไหนซึ่งดูแล้วหลายๆบริการในประเทศไทยเราก็ อาจจะ เหมือนกับว่าเมื่อเช้าเนาะอาจจะเช้าไปก็บอกยังไม่มีอ่ะ
Google Accessibility
เนี่ยค้นหาศูนย์ช่วยเหลือ
ค้นหาศูนย์ช่วยเหลือปุ่ม บัญชี Google ติดต่อทีมสนับสนุนผู้พิการของ Google ส่วนหัวหนึ่ง
ก็เหมือนตรงนี้ต้องเรียนรู้การใช้งานนิดนึงนะครับ
ทีมสนับสนุนผู้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญ ส่วนหัว 2หากต้องการติดต่อผู้เชี่ยวชาญ
เนี่ยครับ
ให้เลือกตัวเลือกการสนับสนุนแล้วไปที่ลิงก์ของการสนับสนุนดังกล่าว หากช่องทางติดต่อระบุว่าไม่พร้อมให้บริการ โปรดดูแบบสำรวจผู้ใช้
เนี่ยก็มีบางบริการอย่างเช่นการโทรเมืองเหมือนกับว่าเมืองไทยก็ยังไม่ได้รับบริการนี้เนาะ
รายการภาษาและเวลาทำการ ลิงก์
เนี่ยก็จะมีพวกรายการภาษาและเวลาทำการให้เราสามารถเข้าไปสำรวจภาษาไทยรองรับไหม
เพื่อดูว่าจะพร้อมให้บริการเมื่อใดโทรศัพท์
เนี่ยโทรศัพท์ตอนนี้เป็นไง
ส่วนหัว3 ช่องทางติดต่อไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ดูเวลาทำการและภาษาด้านล่าง
เนี่ย โทรศัพท์ยังไม่ได้เนาะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเรายังไม่สามารถโทรโดยตรงเพื่อขอการสนับสนุนได้แต่เพื่อนๆก็สามารถโทรเข้า1414บริการหมอคอมนะครับกด9และกด1ในวันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงขายของกันเลยทีเดียวก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะครับเท่าที่ผมพอให้ข้อมูลได้แล้วกัน
แชทส่วนหัว
นะแชทได้ไหม
3ช่องทางติดต่อไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ดูเวลาทำการและภาษาด้านล่าง
อ้าว แชทก็ยังเหรอ แชทก็ยังด้วยอ่ะประมาณนี้ละกันนี่ก็คือเป็นฟีเจอร์ถ้าต่อไปเขามีบริการสนับสนุนเราก็จะได้โทรไป แจ้งปัญหาหรือขอความรู้ข้อมูลในการใช้งานและแก้ไขปัญหากับทีมสนับสนุนของทาง Google ได้นะครับโอเคผมขออนุญาตกดย้อนกลับออกมา
การตั้งค่า TalkBack
ในส่วนของในหนึ่งเมนูที่
คำอธิบายรูปภาพและไอคอนจุด11 จากปิด
นี่
Proximity Sensor เพื่อแสดงรายการที่คำอธิบายรูปภาพและไอคอนจุด11จาก21
ตอนนี้ ในเมนูนี้แหละครับที่น่าสนใจนะครับผมว่าน่าสนใจเลยคืออยู่ในการตั้งค่า TalkBack นะครับก็คือเมนูคำอธิบายรูปภาพเนี่ยผมกด1นิ้วแตะ2 ครั้งเข้ามา
คำอธิบายรูปภาพและไอคอน
จะมีสิ่งที่น่าสนใจคือ
นำทางขึ้น ดูคำอธิบายรูปภาพ AI โดยละเอียดเมื่อเลือกอธิบายรูปภาพจากเมนู TalkBack รวมถึงยังดูคำอธิบายอัตโนมัติเมื่อโฟกัสที่รูปภาพหรือไอคอนหนึ่งๆได้ด้วยคำอธิบายอัตโนมัติสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจุด1จาก5อยู่ในรายการจุด 5คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดเปิดสวิตช์จุด2จาก5
เนี่ยครับ สวิตช์นี้ต้องเปิดนะครับถ้าจะใช้แบบผมเมื่อสักครู่นี้นะครับคำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดตอนที่คุณติดตั้งเสร็จแล้วก็จะถามว่าจะเปิดไหมเราก็เปิดนะครับแต่ผมที่ผมยังใช้ไม่ได้ตอนนี้เนี่ยตัวเนี้ย
คำอธิบายรูปภาพอัตโนมัติปิดจุด3จาก5
คำอธิบายรูปภาพโดยอัตโนมัติเนี่ยปิดอยู่แต่ผมจะ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
จำเป็นต้องดาวน์โหลดสำหรับคำอธิบายรูปภาพอัตโนมัติ
เขาบอกต้องดาวน์โหลด ตัว Data ของเขาหรือข้อมูลของเขา
คุณจะได้ยินยกเลิกคุณจะได้ยินคำอธิบายสั้นๆเมื่อโฟกัสที่รูปภาพในแอปที่รองรับ
เนี่ยแอปที่รองรับก็เราเวลาเราเจอรูปภาพเขาก็จะมีคำอธิบายสั้นๆแบบอัตโนมัติเลยเราก็ปัดขวามาที่
ยกเลิกดาวน์โหลดปุ่ม
ดาวน์โหลดนะครับแล้วผม1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
คำอธิบายรูปภาพและไอคอน
เขาก็จะบอกผมว่า คือพอบันทึกหน้าจอเขาไม่พูดนะเขาก็จะบอกผมว่าตอนนี้ยังดาวน์โหลดตัว Data ไม่ได้อะน่า จะเป็นพอเป็นตัวทดสอบอยู่เนาะเนี่ย
ลูกนำทางขึ้นปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
คำอธิบายรูปภาพอัตโนมัติปิดจุด3จาก 5อยู่ในรายการจุด5รายการ
เนี่ยมัน เขาจะมีการแจ้งนะครับแต่พอผมบันทึกหน้าจอก็การแจ้งนั้นก็เลยโดนตัดไปนะครับเนี่ยเหมือนกันกับ
คำอธิบายไอคอนอัตโนมัติปิดจุด4จาก5
คำอธิบายไอคอนอัตโนมัติเราถ้าเรากดเข้าไปก็จะต้องให้เราดาวน์โหลดแต่ตอนนี้เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เขายังไม่ได้ปล่อยตัว Data นี้ให้กับเรานะครับผมเนี่ย
คำอธิบายอัตโนมัติสำหรับข้อความในรูปภาพเปิดใช้งานสำหรับรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้นจุด5จาก5
อันเนี้ยก็ดีเลยนะต่อไปเราเจอภาพ พวก unlabel อ่ะปุ่มที่มันไม่มีป้ายกำกับนะครับหรืออะไรที่ไม่มีป้ายกำกับแล้วมีข้อความอยู่มันจะดึงข้อความมาอ่านให้อัตโนมัติเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนออกมาก่อน
การตั้งค่า TalkBack
หัวข้อหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามีมาก่อนไหมแต่ผม
การควบคุมส่วนหัวจุด6 จาก 21อยู่ในปรับแต่งโฟกัสปรับแต่งท่าทางสัมผัสจุด8จาก20ปรับแต่งเมนูจุด9จาก21
ถ้ามีมาก่อนแล้วขออภัยเนาะ เนี่ย ตรงหัวข้อปรับแต่งเมนูเนี่ยครับผมเข้าไปแล้วผมก็เลือกปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านนะครับ ผมไปเอา อันนึงมา ก็คือเดี๋ยวนะครับ
เลื่อน
เนี่ยเลื่อน3นิ้วปัดขึ้น
ความเร็วในการพูดเลื่อน
หรือ3นิ้วปัดลง
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
ผมเพิ่มเลื่อน
เลื่อน
เนี่ยมาไว้อยู่ในตัวควบคุมการอ่านนะครับ3นิ้วปัดขึ้นหรือ3นิ้วปัดลงเนี่ย
ระดับเสียงเลื่อน
เลื่อนนะครับ ทำให้พอเราอยู่ที่เลื่อน ตัวควบคุมแบบเลื่อนนะครับ เราสามารถ1นิ้วปัดขึ้น
ปิด Proximity Sensor เพื่อหยุดเสียงพูด
เนี่ย 1นิ้วปัดลง
ปรับแต่งเมนูจุด9จาก21 แสดงรายการที่
เนี่ย 1นิ้วปัดลง1นิ้วปัดขึ้น
ปิด Proximity Sensor เพื่อหยุดเสียงพูด เปิดสวิตช์จุด10จาก21 แสดง
1นิ้วปัดขึ้น
คำอธิบายรูปภาพและไอคอนจุด11จาก21 แสดงรายการที่11ถึง21จาก21
เราสามารถ เลื่อนหน้าได้โดยการที่จะใช้1นิ้วปัดขึ้นปัดลงเหมือนถ้าเราอยู่ในหน้าจอ
Pixel Launcher หน้าจอหลัก1จาก4
หลักเนี่ยครับ ผมอยู่ที่หน้าจอหลักผมอยู่ที่3นิ้วปัดขึ้นปัดลงตอนนี้เรายังอยู่ที่เลื่อนอยู่ใช่ไหม
คำแนะนำเกี่ยวกับอักขระ
เดี๋ยวนะครับเลื่อน
คำ
เดี๋ยวหาเลื่อนก่อน
อักขระการดำเนินระดับเสียงการเลื่อน
แล้วผม1นิ้วปัดขึ้น
หน้าจอหลัก1จาก4
นะครับ
แสดงรายการที่
ปึ๊บเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตกลับหน้าหลักก่อนนะ
หน้าแรกหน้า
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกไหม
วัดมีพายวันพฤหัสบดีที่5กรัมไก่ความเร็วเลื่อน
เดี๋ยวนะครับ อยู่ที่เลื่อนผม1นิ้วปัดขึ้น
หน้าจอหลัก2จาก4
เนี่ยครับ1นิ้วปัดลง
หน้าจอหลัก1จาก4 ไลน์
ก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้เลยผมลองเอาไปใช้กับแอปพลิเคชัน TikTok ครับ ผมเอาไปใช้กับแอปพลิเคชัน TikTok ปกติเราจะต้องใช้ 2 นิ้วลากลูดขึ้น 2 นิ้วลูดขึ้น 2 นิ้วลากลงเพื่อทำการเลื่อนคลิปไปที่คลิปไปข้างหน้ากับคลิปก็ถัด คลิปต่อไปกับคลิปก่อนหน้าใช่ไหมครับ ตอนนี้เราสามารถใช้ 1 นิ้วปัดขึ้น
หน้าจอหลัก2จาก4 Facebook มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
เนี่ย ในการเปลี่ยนคลิป ของ TikTok ได้เลยแต่มันก็ยังแบบ ยังเราต้อง 1 นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอก่อนนะ ให้ อยู่โฟกัสตรงกลางของคลิป TikTok แล้ว ให้ตัวควบคุมการอ่านเนี่ยอยู่ที่เลื่อนแล้วก็ 1 นิ้วปัดขึ้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนคลิปได้มันก็ทำให้เราใช้งานแบบ 1 นิ้วได้ไม่ต้องใช้ 2 นิ้วนะครับผมนี่ก็เป็นอะไรที่เจอมาว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลื่อนเนี่ยมันมีอยู่ในไอ้นี่นานยังแต่ว่าเมื่อมันมี ผมเพิ่งเจอผมก็จะนำมารวมข้อมูลตรงนี้ว่ามันจะเป็นประโยชน์เอาไปใช้ เอาไปใช้ได้กับ การพวกแอป Reel TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นปัดลงเหมือนกับการใช้งานทั่วๆไปได้เลย ไม่ต้องไปนั่ง 2 นิ้วถูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ 1 นิ้วปัดขึ้นได้เลย แล้วก็ ตัวถ้าเราเข้าในการตั้งค่า TalkBack นะครับอันนี้ยังเป็นตัวทดสอบอยู่เนาะก็เลยลองไปว่า ตัว ปรับแต่งท่าทางสัมผัสเนี่ยเราดูตรงไหนที่มัน ไม่ได้กำหนดนะครับท่าทางใดก็ตามที่ไม่ได้กำหนดเนี่ยเราสามารถเข้าไปเลือกแล้วผมลองเลือกเป็นคำอธิบายภาพนะครับ อย่างเช่น
หน้าแรก ChatGPT
เนี่ยไอคอน ChatGPT ผมอยากรู้เนี่ยหรือเราอยู่ที่รูปภาพอะไรก็ตามที่เพื่อนส่งไลน์ส่ง อยู่ใน Facebook อย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ใน Messenger อย่างเงี้ยเพื่อนส่งรูปมาแล้วเราอยากให้เขาอธิบายเพิ่มเติม ผมไปตั้งค่าไว้ว่าท่าทางสัมผัสเนี่ย กดปุ๊บให้เป็นคำอธิบายภาพเลย ผมไปตั้งจริงๆผมอยากจะลองเปลี่ยนเป็น1นิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวขวานะเพราะปกติผมชอบใช้1นิ้วลงแล้วเลี้ยวขวาเป็นเมนู ของ TalkBack ใช่ไหมครับ1นิ้วขึ้นเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยเป็นเมนูคำให้อธิบายภาพเลย อย่างตอนนี้ผมโฟกัสอยู่ที่ ChatGPT
รา ChatGPT
เนี่ยผมตอนนี้ผมไปตั้งมาก่อนว่าเป็น4นิ้วแตะ3ครั้งตึกตึกตึก เนี่ยเขาก็จะตุ้ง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  ตุ้ง
ตรวจพบรูปภาพปิดภาพแสดงโลโก้ของ
เนี่ย
ChatGPT ซึ่งเป็นแบบอักษรสีขาวบนพื้นหลังสีดำโลโก้มีรูปวงกลมสีขาวภายในวงกลมสีดำรูปวงกลมสีขาวแสดงภาพหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมซึ่งเหมือนกับการถักเปียหรือปมด้านล่างวงกลมมีคำว่า ChatGPT เป็นแบบอักษรสีขาว
นะเห็นป่ะเราก็จะรู้แล้ว item ไอคอนหรือรูปภาพที่เพื่อนส่งมาว่าอาจจะมีผู้ชายผู้หญิงถ่ายอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับผม อันนี้นะครับวันนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่า ใช้วิธีการบันทึกหน้าจอพอบันทึกหน้าจอปุ๊บ ในการอ่านบางอย่างอย่างเช่น
ปิดปุ่ม
นะตรงนี้บางทีมันก็
Pixel Launcher
แปลมันบางทีมันก็ อธิบายมาเป็นภาษาไทยเลยบางทีก็อธิบายของผมเป็นภาษาอังกฤษผมเลยยังงงๆอยู่ก็ต้องบอกว่าพอมันเป็นตัวทดสอบตัวเบต้าเนี่ยแต่ พอเราได้ยินประมาณนี้ว่ามันอธิบายเป็นไทยแล้วและใช้งานได้กับทุกที่ด้วย AI อย่าง Gemini เนี่ยมันเริ่มรู้สึกโอ้โหTalkBack เรา มามี AI มาใช้งานร่วมแล้ว Google ส่ง Gemini ส่ง AI มาใช้งานร่วมกับ TalkBack แล้วนะมันเริ่มที่จะมีหนทางที่จะโอ้โห เจอภาพนั้นเพื่อนส่งมาเจอภาพนี้เพื่อนส่งมาอย่างเช่นอาจจะไปตั้งไว้ว่า1นิ้วขึ้นเลี้ยวขวาหรืออาจจะไปตั้ง3นิ้ว ปัดอะไรเปลี่ยนอย่างเช่น3นิ้วปัดซ้ายบางทีไม่ใช้อย่างเงี้ยสมมุตินะ หรือเอา อย่างผมเนี่ย4นิ้วแตะตึกตึกตึก3ครั้งเนี่ยอย่างผมอยู่ไอคอน
รา
ลาเนี่ยไอคอนลาคือยังไงผมก็ไม่ต้องไปนั่งเข้าเมนู TalkBack แล้วปัดหาคำอธิบายภาพผมก็ใช้คำสั่งท่าทางนิ้วสัมผัสเนี่ยเปิดเลยผม4นิ้วแตะ3ครั้งตึกตึกตึกเนี่ย แล้วก็รอฟังอย่างเดียวว่า
ตรวจพบรูปภาพ
เนี่ยตรวจพบแล้ว
ปิดรูปภาพนี้แสดงไอคอนของโปรแกรมบีบอัดไฟล์ชื่อ รา ซึ่งมักจะมีลักษณะเป็นกล้องสีขาวที่มีสายรัดหนังสีน้ำตาล วางอยู่บนพื้นหลังสีดำ และมีคำว่าราอยู่ด้านล่าง
อ๋อเหรอรูปภาพของไอคอนตัวนี้เป็นอย่างนี้คือถ้าเราอยู่ที่ผมต้องขออนุญาตไม่ได้เอารูปภาพมานะครับเพราะบางทีมันมีความเป็นส่วนตัวก็เลยเอา item ไอคอนที่เราผ่านก็ได้หรือบางทีคุณอยู่ที่รูปโปรไฟล์ของเพื่อนดูซิเพื่อนคุณเนี่ยของผมน่าจะเป็นรูปผมเนาะแต่บางคนก็ใช้หน้ารูปดาวรูปหมารูปคิตตี้รูปอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคปัดขวามาที่ปุ่มปิดนะครับนี่ก็
ปิดปุ่ม Pixel Launcher
เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่พบมาว่าตัว TalkBack เวอร์ชัน15 ตัวทดสอบ ก็ถือว่ามีอะไรที่ว้าวเพราะว่าตัวว้าวสุดนี่คือ Gemini นะครับส่วนอื่นๆเนี่ย ตัว punctuation หรือพวกที่พวกสัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งก็ เพื่อนๆสามารถอยู่ในการตั้งค่า TalkBack แล้วก็ไปในส่วนของการพูดรายละเอียดนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งว่าจะเป็น จะเลือกทั้งหมดส่วนใหญ่บางส่วนอะไรที่เขาบอกว่ามีแต่ผมเองก็ต้องบอกว่า ยังวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปตรงนู้นเพราะว่าว้าวกับเรื่องของ Gemini ตรงนี้มากกว่าว่าGoogle ครับนี่ คืออะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ถ้าได้ใช้ฟีเจอร์ของคำอธิบายภาพแบบเต็มๆแบบอัตโนมัติทั้งไอคอนทั้งรูปภาพข้อความเมื่อกี้ที่ผมยังโหลดไม่ได้ถ้ามันใช้ได้เต็มรูปแบบเนี่ยมันจะสนุกและตื่นเต้นมากขึ้นแค่ไหนหรือบางอย่างเราควรเปิดบางอย่างเราควรปิดเดี๋ยวคงจะต้องมาเรียนรู้และทดลองไปด้วยกันขอบคุณข้อมูลนะครับจากคุณสุรพงศ์ขอบคุณข้อมูลจากคุณวัชรินทร์ที่ ผมได้พบเจอในกลุ่มเรียนรู้เรื่อง IT ทางไลน์แล้วก็ แบ่งปันตัวAPK มาให้ลองติดตั้งซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนที่พอมีความรู้ที่อยากจะทดลองนะครับก็ถ้าใครมีความรู้ทดลองก็ไปลองกันได้แต่ว่าถ้าใครที่จะรอตัวเต็มทั่วไปก็คงอีกไม่นานแล้วล่ะก็จะได้ใช้นะครับกับตอนนี้กับเริ่มต้นกับคนที่ไม่ใช่ Samsung ก่อนเพราะ Samsung จะเป็นผ่าน Galaxy Store ตัวนี้มันจะเป็นตัว TalkBack ตัวทดสอบที่อยู่บน Play Store นะครับ แต่มันมีการแบ่งปันกันในรูปแบบของไฟล์ Android Package นะครับ ก็ลองนำไปเขาเรียกว่าเรียนรู้ศึกษาก่อนที่เราจะได้ใช้กันในเวอร์ชั่นที่จะมาตัวเต็มเร็วๆนี้กันนะครับ วันนี้บริการหมอคอม 1414 พลัสกับผมซีโชคต้องขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม